สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นหมายเลขที่ คนโหวต เยอะที่สุดนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับ รัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหก นะครับ วันนี้ <coughs> ถึงเวลาตามที่นัดหมายแล้วนะครับ ก็รอชมไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ ส่วนรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยงวดนี้ วิ่งสี่นะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วในเพจ ในเพจอาจารย์ ก็เห็นกันแล้วนะครับ ว่าวิ่งตัวไหนนะครับ ทีนี้ เรามาขอ ขอเลขธูปนะครับ ขอเลขธูปนะตอนนี้นะครับ ก็ ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับ เราใครตัดเล่นก็ถูกนะครับ เพราะว่า ชุดสี่ตัวอาจารย์คำนวณได้สามศูนย์ อะไรนะศูนย์สาม สองห้านะครับศูนย์สามสองห้า นะครับ บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกแต่ส่วนใหญ่จะรูดสองนะครับก็ขออภัย ไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ บางคน อาจารย์บอกให้รูดสองปรากฏว่าสองไม่มามาสามนะครับ อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครตัดก็โชคดีไปนะครับ อยู่ที่ดวงของแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ธูปนะครับที่ ทุกคนโหวตมานะครับจริงๆ ธูปมีอยู่ห้าดอกนะครับ ธูปมีอยู่ห้าดอกทีนี้อาจารย์ก็โพสต์นะครับว่า ใครที่ เลือกโหวตอันไหนนะครับ ปรากฏว่า นะ ปรากฏว่าเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้ามีคนโหวตเยอะที่สุด วันนี้จึงมา มาจุดนะครับ มาจุด ตัวแรกเริ่มจะมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสกันตรงที่ ธูปนะครับ เราจะไปโฟกัสกันตรงที่ธูปอ่ะ ตัวแรกเห็นอะไรบ้างนะครับคอมเมนต์มานะครับ ใครเห็นตัวไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามา ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ อาจารย์ว่าห้านะตัวแรกนะครับ สูตรรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์คำนวณได้สี่กับห้านะครับ ถ้าห้าไม่มาสี่ก็จะมานะครับคาดว่า ถ้าสี่ไม่มาห้าก็ต้องมานะครับ คำนวณได้สี่กับห้านะครับ สูตรนี้เดินมา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแปดงวด สูตรนี้นะครับคำนวณย้อนหลังนะ อันนี้เป็นการคำนวณย้อนหลังต้องฟังดีๆนะครับต้องฟังดีๆ สวัสดีกับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ผู้ชมนะที่เข้ามารับชม ตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ ทั้งๆที่ เพจอาจารย์ก็โดนโดนปิดกั้นอยู่นะครับ โดนปิดกั้นอยู่ ตอนนี้ก็คือใช้อีก อีกเฟซหนึ่งนะครับ ดูแลแทนนะครับ ก็ยังดีที่ทำสำรองไว้นะครับไม่งั้นก็ สมาชิกก็จะไม่เห็นอาจารย์ประมาณเจ็ดวัน วันนั้นอาจารย์โพสต์ว่านะครับ โพสต์ว่า อะไรนะโพสต์ว่าอะไรนะ ขาดตัวอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยแหละนะครับเกี่ยวกับมันคล้ายๆเกี่ยวกับการขายเนาะ มันก็เลยบอกอาจารย์นะครับ ตอนนี้ระวังเบงมากเลยนะครับสวัสดีกับพันสามร้อย นะครับ พันสามร้อยท่านตัวแรกห้านะครับ พันสี่ร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผู้ชมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามที่เรานัดกันไว้นะครับวันนี้ เวลา สามทุ่มนะครับที่นัดกันไว้ อ่า บรรยากาศเริ่มจะวังเวงนะครับเพราะว่า หมาเริ่มจะหอนแล้วนะครับพี่น้อง อัศจรรย์มากเลยตอนนี้ เอาแล้วนะครับ ของแท้มาแล้วนะครับผม ที่สุดเลยที่สุดเลย ตอนนี้หลอนนะครับหลอนนะ เอาแล้วนะ งานนี้นะครับ มีหลอนนะครับผม มาแล้วนะครับมาแล้วมาของแท้นะครับ งวดนี้ งวดนี้แน่นอนนะครับมากับเสียงหมาหอนด้วย ทุกคนคงจะได้ยินนะครับ หันหน้ามาทางนี้ด้วยนะครับหันหน้ามาทางอาจารย์กำลัง ด้วยนะครับกำลังจุดด้วยนะ นะครับ หอนเข้ามาข้างในนะครับ เอาแล้วนะ บรรยากาศวังเวงมากนะครับได้อะไรบ้างนะ เบอร์ห้าทำไมมันมีห้าเนาะ อาจารย์ก็งงเหมือนกัน เลขห้าอาจารย์เขียนใส่ไอ้นี่ไว้ มันก็ซึมเข้าไป ซึมเข้าไปครับ จะเห็นเลขไหมที่นี่มันไปทับเลขตัวที่ ไปทับเลขตัวข้างในเบอร์ห้าที่อาจารย์เขียน มันไปทับนะครับ มันจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับตอนนี้ไปครึ่งทางแล้ว เอเบอร์ <coughs> เบอร์ห้าอาจารย์ เมื่อกี้ยังเงียบอยู่เลยใช่ครับเมื่อกี้ยังเงียบอยู่เลย พอจุดธูปแล้วก็หอนแล้วนะครับหมา หมาหอนดังโอ้โหขนลุกเลย
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แล้วก็หันหน้าเข้ามาทางทางที่เทวาลัย หันหน้าเข้ามาทางเทวาลัยอาจารย์ ห้าหนึ่งหรือเปล่า นะครับ เสียดายอ่ะอาจารย์เขียน น่าจะไปเขียนอีกทางหนึ่งเนาะ ไม่น่ามาเขียนทางเลขเลยบ้าหรือเปล่า งวดหน้าเอาใหม่นะครับ งวดหน้าเอาใหม่ มาเขียนทางเลขทีนี้มันไปทับเลขไม่ไม่คิดว่ามันจะ มันจะกลายเป็นเลขนะครับไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเลขที่ที่ที่ติดเลย นะครับ รู้แล้ววิธีทำกำยานน่ะเอาเขาเขาอะไรนะ เอา เอาผงไม้นะครับ ผงไม้แล้วก็เขียนแล้วก็น่าจะทับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เอาตายาง ตายางปั๊มเป็นตัวเลขแน่เลยนะครับ สวัสดีกับสองพัน ห้าเจ็ดเหรอโอ้คนเห็นห้าเจ็ดเยอะเลยนะ เดี๋ยวก่อน รอลุ้นวินาทีสุดท้ายโอ้ไม่น่าเลยเลขห้าอาจารย์อะ ไม่ใช่จะมาห้าจริงเหรอ นะครับ ได้ยินเหมือนเสียงเด็กหัวเราะเลยเฮ้ย จริงเหรอ ร้อนน่ะ แต่ไม่ได้ยินเสียงเด็กนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเด็ก เด็กก็น่าจะมีเด็ก สอง สองต้นเนี่ย ถุงเงินกับถุงทองไอ้ไข่ด้วยนะครับ หมาหอนนะมันหอนเข้ามานะครับ เงียบแล้วนะครับช่วงนี้ เงียบแล้วเมื่อกี้นี่ยังหอนอยู่เลย นะครับ อาจารย์ว่าห้าหนึ่งนะ โอ้ยเลขห้าอาจารย์ที่เขียน ไม่น่ามาเขียนฝั่งนี้เลยนะครับ มันมันก็จุดไม่ได้นะเที่ยวต่อไป รู้แล้วว่ามัน มันไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจน แต่คนเลือกแล้วไงเบอร์เนี้ย เลขห้ามันชัดเจนมาก เลขห้าเบอร์ห้าที่อาจารย์เขียนนะ คิดว่าห้าหนึ่งนะ ห้าหนึ่งนะครับ อีกตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะมาแปลกัน นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ สวัสดีนะครับ ทักทายกันเข้ามาใช่อาจารย์เขียนผิดทางใช่คุณประภาพรอาจารย์เขียนผิดทางนะครับ สงสัย เป็นดวงค่ะ เห็นเลขหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี บางทีอาจารย์อ่านคอมเมนต์ไม่ทันต้องขออภัยนะครับ สวัสดีคุณวิไลวรรณนะครับสวัสดี ทุกคนเลยนะครับ คนไหนที่เคยคอมเมนต์มาคนไหนรู้จักชื่ออาจารย์ก็จะ คอมเมนต์บ่อยๆอาจารย์ก็จะ ก็จะรู้จักนะครับ ใครที่เข้ามา ขึ้นแฟนตัวยงเนี่ยก็คือติดตามมานานแล้วแหละ ตัวสุดท้ายนะครับ อย่าไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเด้อ ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนี่ซื้อไม่ได้กันอีกนะครับ ห้านะครับผม จริงๆเลขอาจารย์วิ่งสี่นะ วิ่งสี่กับห้านะครับสวัสดีกับ สองพันหกร้อย ท่านนะครับ เหมือนเลขห้า นะครับเลขห้าจริงๆเลขห้าอาจารย์เขียนด้วย นะครับ จะหอนอีกไหมเนี่ย หมาหอนเสียวมากเลยเมื่อกี้ มองอีกทางเก้าเก้าค่ะ อืม ห้านะตัวแรก สวัสดีกับ สองพันหกร้อย ท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับที่เทวาลัยของเราตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วครับเมื่อกี้เสียงหมาหอนแบบ โอ้โหหน้าคนลุกคนพองมากเลย แล้วหันหน้าเข้ามาหาอาจารย์นะ อาจารย์ไลฟ์สดอยู่เนี่ยหน้าองค์ปู่เนี่ย ไลฟ์สดอยู่ตรงหน้าองค์ปู่ นะ องค์ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ แม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่ภุชงค์นาคราช เราก็แบบ ช่วงโควิดเนาะอาจารย์ก็ปิดก็คิดถึงกัน ก็ใครที่คิดถึงกันก็ เนี่ยแหละก็ดูทางผ่านออนไลน์เนี่ยแหละนะครับ ผ่านออนไลน์ เลขที่ถูกทับมันคือเลข น่าจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เล่นง่ายเลขแบบนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เล่นง่ายนะครับห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างนี้ เหมือนเอียงแล้วเอียงแล้วเอียงเหมือนจะล้มนะครับ ความร้อนมาถึง เพราะว่าที่ปักนี่คือเทียน แก้มือไหม สวัสดีกับ ดูนะครับดู เอียงไปเรื่อยนะครับ ไอตัวเบอร์ห้าเนี่ยอาจารย์เขียนเองนะ เป็นห้าหนึ่งเจ็ดหรอ นะครับ แคปหน้าจอดู แคปหน้าจอดู นะครับ ดูนะ ขอดูหน่อย นี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ขอแม่ย่าศรีปทุมมา ให้ลูกหลาน โชคดี ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน ขอบารมีแม่ย่าศรีปทุมมา ประทานพรความสำเร็จประทานพรโชคลาภ จงบังเกิดโชคบังเกิดมี ขอแห่งองค์นาคาธิบดีศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ประทานพรความสำเร็จให้ลูกหลาน ได้เฮงได้ปังได้ล่ำลือกัน ว่าที่นี่ ให้โชคลูกหลานไม่อดตาย ลูกหลานจะได้มากราบไหว้ สาธุอ้าวควันมาจากไหนอ่ะ หุย ควัน โอ้ ทำขนลุกหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ดูควันดูควัน พี่น้อง ดูควันครับห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้โอ้โหดูดูดู สาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ตอนนี้ควันยังออกมาแบบ ดูดู ดูนะครับ แบบแม่ย่ารับรู้แล้วนะครับขอให้ขอให้ถูกนะครับ แม่ย่ารับรู้แล้ววันนี้ วันนี้ ของจริงนะครับของจริงวันนี้ของจริง ตั้งแต่หมาหอนแล้วนะครับ พญาศรีสัตตนาคราชนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับห้าอะไรนะ ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสี่ตระกูล นะครับ สี่ตระกูล นะครับผมขอให้โชคดีครับ